สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel ดูดวงความรัก Witch Aim Tarot อ่านและตีความหมายจากไพ่ทาโร่ค่ะ ช่องนี้ใช้การแบ่งวันที่ตามราศีแบบตะวันตกนะคะ ดูได้ทั้งแบบลัคนาและแบบราศีนะคะ แม่มดจัดทำคลิปขึ้นมาเพื่อเป็นแนวทางเกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์นะคะ ถ้าคุณฟังแล้วรู้สึกไม่ดี แม่มดอยากให้คุณทิ้งความรู้สึกนั้นไว้ที่ตรงนี้นะคะ อย่าเก็บเอาเรื่องราวในคลิปไปใส่ใจนะคะ เพราะนี่เป็นการอ่านดวงโดยรวม เป็นการอ่านดวงแบบทั่วไปนะคะ ซึ่งพลังงานในคลิปอาจจะตรงกับพลังงานของคุณ หรือไม่ตรงก็เป็นไปได้นะคะ ถ้าฟังแล้วรู้สึกไม่ดีนะคะ แม่มดอยากให้คุณทิ้งความรู้สึกนั้นไว้ที่ตรงนี้ อย่าเก็บเอาเรื่องราวในคลิปไปใส่ใจนะคะ เพราะนี่เป็นการอ่านดวงโดยรวม เป็นการอ่านดวงแบบทั่วไป ไม่แนะนำให้นำไปคิดและตัดสินใจใดๆในความสัมพันธ์นะคะ สนใจดูดวงส่วนตัว ติดต่อได้ที่ Inbox Facebook Witch Aim Tarot นะคะ แม่มดจะทิ้งลิงก์การติดต่อไว้ให้ที่ใต้คลิปนี้นะคะสำหรับเพื่อนๆที่เล่น Clubhouse อยู่นะคะ แม่มดเปิดห้องใน Clubhouse ด้วย แม่มดจะทิ้งลิงก์ของห้องใน Clubhouse ไว้ให้ที่ใต้คลิปนี้เช่นเดียวกันนะคะ วันนี้แม่มดมาในหัวข้อ ความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีมีน ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ถึง ยี่สิบ มีนาคม ในช่วง หนึ่งถึงสามสิบเอ็ด ตุลาคม จะมีแนวโน้มเป็นเช่นไร เราจะมาขอคำแนะนำจากไพ่กันนะคะ แม่มดเปิดไพ่ Love Message Oracle เอาไว้รอแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาฟังข้อความในใจที่คุณอยากบอกกับเขา ห้า ข้อความนะคะ I'm not happy at all ฉันไม่มีความสุขเลยนะ You have taught me a lot about love คุณสอนฉันมากมายเรื่องความรัก I just can't get you out of my head ฉันเอาคุณออกจากหัวไม่ได้เลย My ego is trying to stop me from doing what I want อัตตาของฉันพยายามหยุดฉันจากสิ่งที่ฉันต้องการจะทำ Whenever I hear your name, my heart beat faster เมื่อใดก็ตามที่ฉันได้ยินชื่อคุณ หัวใจฉันก็เต้นแรง นี่คือข้อความที่คุณอยากบอกกับเขานะคะ ทีนี้เราจะมาดูข้อความนะคะที่เขาอยากบอกกับตัวคุณบ้างนะคะ ข้อความบอกรักมาในใบแรกนะคะ I hate myself because I can't stop loving you ฉันเกลียดตัวเองเพราะฉันหยุดรักคุณไม่ได้เลย I want you back no matter what it takes ฉันต้องการให้คุณกลับมาไม่ว่าจะแลกกับอะไรก็ตาม No one know how much I cried that day ไม่มีใครรู้หรอกว่าวันนั้นฉันร้องไห้มากแค่ไหน I really want connect you but I think I should not. ฉันต้องการติดต่อคุณจริงๆนะ แต่ฉันคิดว่าฉันไม่ควรทำอย่างนั้น When you are not around my heart seems like stop beating. เมื่อคุณไม่ได้อยู่ใกล้ๆ หัวใจฉันมันคล้ายจะหยุดเต้นเลยนะ ห้า ข้อความนะคะที่เขาอยากบอกกับตัวคุณนะคะ ถ้าฟังแล้วไม่ตรงนะคะ พลังงานในคลิปของแม่มดกับคุณอาจจะไม่ตรงกันก็ได้ เพราะฉะนั้นคลิปนี้อาจจะไม่ใช่คลิปของคุณนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาขอคำแนะนำจากไพ่กันนะคะ ว่าพลังงานความรักของคุณเป็นยังไงในช่วงนี้นะคะ Ace of Pentacles ค่ะ Seven of Swords นะคะ Strength ค่ะ Two of Swords นะคะ Eight of Pentacles ค่ะ พลังงานความรักของชาวราศีมีนนะคะ ตัวคุณเองอยู่ในช่วงของการมีโอกาสที่จะได้รับของขวัญได้รับของมีค่านะคะ หรืออาจจะกำลังได้รับความรักและความรู้สึกที่ดีจากเขาคนนั้นนะคะ ช่วงนี้คุณค่อนข้างที่จะปิดใจนะคะ เหมือนกับพยายามทำอะไรบางอย่างเพื่อปกป้องตัวเองอยู่นะคะ แล้วก็คุณเป็นคนที่มีความสม่ำเสมอนะคะ ในเรื่องของความรัก คุณเป็นคนที่มีความใส่ใจคนรักนะคะ เป็นคนที่คอยดูแลคอยห่วงใยเขาด้วยความรักและความเข้าใจนะคะ เป็นคนที่คอยใส่ใจเขาด้วยความรักและความหวังดีตลอดมานะคะ ทีนี้มันมีไพ่สเตรงเข้ามาด้วยนะคะ แม่มดมองว่าคุณเป็นคนที่มีรูปร่างหน้าตาดีนะคะ เป็นคนที่แต่งตัวดี เป็นคนที่อาจจะดูแล้วเป็นคนแข็งๆนะคะ แต่คุณเป็นคนที่แข็งนอกอ่อนใน แล้วก็คุณเป็นคนที่มีใจยุติธรรมนะคะ คุณเป็นคนที่มีสติปัญญาดีนะคะ เป็นคนที่สามารถแก้ไขเหตุการณ์ต่างๆ แก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าได้เป็นอย่างดีนะคะ ในเรื่องของความรัก คุณก็เป็นคนที่สามารถที่จะแก้ไขปัญหาต่างๆ ที่มีเกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์ได้เป็นอย่างดีนะคะ แล้วทีนี้แม่มดจะขอดูนะคะว่าความรู้สึกของคุณที่มีให้กับเขาในตอนนี้เป็นอย่างไรนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะ Seven of Pentacles ค่ะ Six of Cups นะคะ Page of Wands ค่ะ Eight of Swords นะคะ Five of Pentacles ค่ะ ความรู้สึกที่คุณมีให้กับตัวเขานะคะ ลังเลนะคะ ไม่แน่ใจนะคะ กำลังพยายามที่จะใช้ความคิดนะคะ หาข้อดีข้อเสียในความสัมพันธ์อยู่ในช่วงที่คุณกำลังตัดสินใจอยู่นะคะ คุณรู้สึกอึดอัดนะคะ ช่วงนี้อาจจะไม่เป็นตัวของตัวเองนะคะ อาจจะมีความรักที่เป็นรักข้างเดียวนะคะ คุณอาจจะรู้สึกว่าคุณทุ่มเทใส่ใจเขา ในขณะที่เขาก็ไม่ได้ให้ความสนใจ ไม่ได้ให้ความใส่ใจกับตัวคุณมากนักนะคะ มีไพ่หกถ้วยเข้ามาด้วยนะคะ แม่มดมองว่าคุณและเขามีช่วงอายุที่แตกต่างกันนะคะ คุณกำลังคิดถึงความทรงจำดีๆที่เคยมีร่วมกับเขานะคะ คิดถึงความรู้สึกดีๆ ความทรงจำดีๆ และเรื่องราวดีๆที่เคยมีให้แก่เขานะคะ แล้วก็คุณต้องการที่จะพูดคุยกับเขานะคะ หลังจากที่คุณคิดหาเหตุผล หลังจากที่คุณหาข้อดีข้อเสียได้แล้วนะคะ คุณต้องการที่จะพูดคุยกับเขาแบบเปิดใจ อยากที่จะบอกถึงสิ่งที่ตัวคุณต้องการกับเขาคนนั้นนะคะ อยากที่จะเปิดใจคุยกันแบบตรงไปตรงมานะคะ เคลียร์ความรู้สึกให้มันชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะคะ แม่มดมองว่าช่วงนี้คุณอาจจะรู้สึกไม่เป็นตัวของตัวเองมากนัก อึดอัดกดดันนะคะ แล้วก็ปิดกั้นความรู้สึกจากตัวเขา พยายามที่จะคิดนะคะ พยายามที่จะหาเหตุผลเพื่อมองดูความเป็นไปได้ของความสัมพันธ์นี้นะคะ นี่คือพลังงานและความรู้สึกของคุณในช่วงนี้นะคะ ต่อไปนะคะเราจะมาถามไพ่กันนะคะว่าแล้วแนวโน้มความสัมพันธ์นี้นะคะ แนวโน้มความสัมพันธ์ระหว่างคุณและเขาจะเป็นยังไงต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราจะขอคำแนะนำจากไพ่กันนะคะ King of Pentacles ค่ะ แนวโน้มความสัมพันธ์นี้นะคะ มันจะเป็นความรักที่เป็นแบบผู้ใหญ่นะคะ อาจจะแบบไม่ค่อยแสดงความรู้สึกต่อกันมากนัก มีความรู้สึกที่ดีต่อกันนะคะ แต่ว่า นิ่งๆ เฉยๆ แต่มีความรักและความรู้สึกที่มั่นคงให้แก่กันนะคะ ยังเป็นความรู้สึกที่ลังเลอยู่นะคะ เหมือนกับว่าคุณอาจจะตัดสินใจไม่ได้นะคะ ยังเลือกไม่ได้ว่าจะทำยังไงกับความสัมพันธ์นี้นะคะ ความรักที่คุณมีให้กับตัวเขา มันเป็นความรักที่ค่อนข้างมั่นคงนะคะ มีไพ่เหรียญขึ้นมาทุกใบเลยนะคะ คุณอาจจะเลือกที่จะแสดงความรักแบบทีเล่นทีจริงนะคะ อาจจะไม่ต้องการให้เขารู้ถึงความรู้สึกที่คุณมีให้กับตัวเขา อาจที่จะไม่อยากให้เขารู้ถึงความรู้สึกที่คุณมีแบบ ชัดเจนมากนักก็เป็นไปได้นะคะ คุณเป็นคนที่ ใส่ใจคนรักนะคะ เป็นคนที่แบบ ค่อนข้างจะแคร์ความรู้สึกของเขานะคะ แล้วก็แม่มดมองว่าแนวโน้มความสัมพันธ์นี้คุณก็ยังเป็นคนที่ทุ่มเททำเพื่อเขานะคะ แม้ว่าคุณจะมีความรู้สึกที่ลังเล แต่คุณก็พยายามที่จะดูแลแล้วก็ take care เขาอย่างดีนะคะ Ace of Cups ค่ะ คุณมีโอกาสนะคะ ที่จะพัฒนาความรักความสัมพันธ์ไปในทิศทางที่ชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะคะ แนวโน้มความสัมพันธ์ของคุณ ตัวคุณอาจจะได้รับความรักจากเขานะคะ ได้รับความรู้สึกที่ดีจากเขานะคะ นี่คือแนวโน้มความสัมพันธ์ของคุณนะคะ ชาวราศีมีนนะคะ แม่มดจะขอใช้ไพ่ After Tarot นะคะ เพื่อเปิดในฝั่งของเขานะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะว่าพลังงานของเขาที่มีกับคุณในตอนนี้เป็นอย่างไรนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะ The Moon ค่ะ ทุกข์ใจนะคะ มีเรื่องอ่อนไหวนะคะ ช่วงนี้จะเซนซิทีฟมากเกี่ยวกับความรักเป็นพิเศษ อารมณ์หม่นๆเทาๆนะคะ พลังงานของเขาไม่ค่อยมีความสุขนะคะ The Tower ค่ะ ความสัมพันธ์นี้มันอาจจะเกิดจุดจบจุดเปลี่ยนนะคะ อาจจะมีจุดสิ้นสุดในความสัมพันธ์นะคะ พลังงานของเขาค่อนข้างที่จะทุกข์ใจแล้วก็ไม่มีความสุขนะคะ มีเดทออกมายืนยันอีกนะคะ แม่มดมองว่าพลังงานของตัวเขานะคะ มันได้เกิดการเปลี่ยนแปลงขึ้นในความสัมพันธ์นี้นะคะ เกิดจุดจบจุดสิ้นสุดนะคะ เพื่อให้ตัวเขาได้เริ่มต้นใหม่นะคะ แฮงแมนค่ะ คิดมาก เครียดมาก วิตกกังวลนะคะ ไม่มีความสุขเลย มี The Moon แล้วไม่พอนะคะ ยังมี The Hangman ด้วยนะคะ แม่มดมองว่าช่วงนี้พลังงานของเขาไม่ค่อยดีนะคะ มีความรักที่เป็นทุกข์นะคะ ทุกข์ใจเป็นอย่างมาก วิตกกังวลเป็นอย่างมาก มีการเปลี่ยนแปลงขึ้นแน่นอนในความสัมพันธ์นี้นะคะ Ten of Wands ค่ะ ไม่แตกต่างกันเลยนะคะ ห้าใบนี้ไปในทิศทางเดียวกันทั้งหมดนะคะ รู้สึกว่าถึงความสัมพันธ์นี้มันจะไปต่อนะคะ แต่มันไปต่อด้วยความทุกข์นะคะ ด้วยความเหนื่อยนะคะ ยังต้องแบกความรู้สึกหนักแล้วก็เหนื่อยต่อไป ถ้าเขายังต้องการที่จะอยู่ในความสัมพันธ์นี้กับตัวคุณนะคะ พลังงานค่อนข้างที่จะไม่ดีเลยนะคะ ทุกข์ใจเป็นกังวลนะคะ ความสัมพันธ์มาถึงจุดสิ้นสุด และมาถึงจุดเปลี่ยนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ นี่คือพลังงานของเขาในช่วงนี้นะคะ ทีนี้เราจะมาดูกันนะคะว่าแล้วเขามีความรู้สึกให้กับคุณอย่างไรบ้างนะคะ Queen of Pentacles ค่ะ Page of Pentacles เหมือนกันกับตัวคุณนะคะ Nine of Cups ค่ะ Six of Cups เหมือนกันกับตัวคุณนะคะ Four of Pentacles ค่ะ ความรู้สึกที่เขามีให้กับตัวคุณนะคะ เขารู้สึกว่าคุณเป็นคนที่จริงจังกับความสัมพันธ์นะคะ เป็นคนที่ใส่ใจสนใจเกี่ยวกับเรื่องของการทำงานนะคะ การเงินนะคะ คุณเป็นผู้หญิงที่มีความจริงจังกับเรื่องราวของความรักมากนะคะ แล้วก็ความรู้สึกที่เขามีให้กับตัวคุณนะคะ เป็นความรู้สึกที่ค่อนข้างมั่นคงนะคะ เขาอาจจะเลือกแสดงความรักแบบทีเล่นทีจริงนะคะ เขาไม่ต้องการให้คุณรู้ความรู้สึกของเขาแบบชัดเจนนะคะ แล้วก็เขามองว่าคุณเป็นคนที่หน้าตาดีนะคะ เป็นคนที่มีคนเข้ามาให้เลือกเยอะนะคะ อาจจะมองว่าคุณเป็นคนที่มีเสน่ห์กับเพศตรงข้ามเป็นอย่างมากนะคะ เขาหึงหวงคุณนะคะ รู้สึกไม่ไว้ใจ รู้สึกระแวงคุณนะคะ มีไพ่ Six of Cups เข้ามาด้วยนะคะ เหมือนกับในฝั่งของตัวคุณนะคะ แม่มดก็มองว่าเขาก็คิดถึงความทรงจำนะคะ เรื่องราวดีๆที่เคยมีร่วมกันกับคุณ คิดถึงความสุขในความสัมพันธ์นะคะ หมายความว่าเขากำลังคิดถึงคุณอยู่นะคะ แล้วก็คิดถึงเรื่องราวดีๆที่คุณและเขาเคยมีร่วมกันนะคะ สถานการณ์ในฝั่งของตัวเขาแม่มดอ่านได้ประมาณนี้นะคะ แม่มดจะขอใช้ไพ่ Romance Angel เพื่อเป็นคำแนะนำในเรื่องความรัก ให้กับชาวราศีมีนนะคะ Chemistry ค่ะ คุณจะพบกับใครบางคนนะคะ ที่คุณรู้สึกว่ามีเคมีที่ตรงกันกับตัวคุณเป็นอย่างมากนะคะ Stay optimistic about your love life ค่ะ ไพ่แนะนำให้คุณมีความเชื่อและศรัทธานะคะ มีทัศนคติในด้านบวกเกี่ยวกับความรัก จักรวาลจะนำความรักและคนรักที่ดีมามอบให้กับตัวคุณนะคะ Trust ค่ะ ความรักความสัมพันธ์นี้จะต้องอาศัยการเชื่อใจนะคะ อาศัยการไว้วางใจกันนะคะ Heart to Heart Conversation ค่ะ ให้คุณเปิดใจนะคะ พูดกับคู่ของคุณในสิ่งที่ตัวคุณต้องการนะคะ ซื่อสัตย์กับความรู้สึกของตัวเอง กล้าที่จะพูด กล้าที่จะบอกกับเขาไปในสิ่งที่ตัวคุณต้องการนะคะ Wedding ค่ะ แม่มดยินดีด้วยนะคะ สถานะความสัมพันธ์ของตัวคุณจะชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะคะ คุณจะสามารถมีคอมมิตเมนต์กับคนรักของคุณได้นะคะ การอ่านไพ่เป็นเพียงการหาคำตอบในสิ่งที่ตัวคุณต้องการจะรู้นะคะ แต่ตัวคุณเองจะเป็นผู้เลือกและตัดสินชะตาชีวิตของคุณเองค่ะ ฟังข้อความไหน หรือประโยคใดในคลิปแล้วทำให้คุณรู้สึกดีนะคะ แม่มดอยากให้คุณเก็บไปเป็นพลังงานที่ดีให้กับตัวคุณนะคะ เก็บไปเป็นกำลังใจที่ดีให้กับตัวคุณ ฟังแล้วรู้สึกไม่สบายใจ ฟังแล้วรู้สึกไม่ดี แม่มดอยากให้คุณทิ้งความรู้สึกนั้นไว้ที่ตรงนี้นะคะ อย่าเก็บเอาเรื่องราวในคลิปไปใส่ใจนะคะ เพราะนี่เป็นการอ่านดวงโดยรวม เป็นการอ่านดวงแบบทั่วไป ไม่แนะนำให้นำไปคิดและตัดสินใจใดๆ ในความสัมพันธ์นะคะ อย่าลืมกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปให้กับแม่มดด้วยนะคะ พบกับแม่มดได้ใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ